สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นเปียโนกันเถอะใน อี พี เสริมที่ เจ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ และเราพบกับครูมอสเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูมอสครับ ในหัวข้อ อี พี นี้ของเรานะครับ ก็คือตัวโน้ตต้องท่องจำหรือไม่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 ใส่ Echo ทำไมช่างมันเถอะครับ
อ่า
สรุปมันต้องท่องไหมครับ
<laughs> จริงๆแล้วอ่าบางทีจำตัวโน้ตทุกตัวเนี่ยเจ็ดตัวเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ C D F G ก็งงเนาะว่ามันต้องเล่นยังไงเนาะวันนี้มีวิธีจำง่ายๆมาให้อ่า
ก็คือต้องท่องหรือหาวิธีจำให้ได้นั่นเองนะฮะ
หาวิธีจำให้ได้ก็จะดีกว่านะครับผมอ่าดีกว่าจำไม่ได้เนาะ
โอเคครับเดี๋ยวขอดูผลในการท่องแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูแล้วก็แคปเอาไว้นะครับ
อ่า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า โอเคครับ มาว่ากันเลยครับ
อ่าโอเคครับอันดับแรกเราจะปิดบรรทัดล่างไว้ก่อนเนาะเรายังไม่ดูเนาะดูบรรทัดบนก่อนเลยก็คือโน้ตของกุญแจซอนอ่าเราจะเห็นว่าโน้ตมันอยู่ได้ทั้งครั้งที่แล้วเรียนไปแล้วอยู่ได้ทั้งบนเส้นเนาะเส้นห้าเส้นนี้แล้วก็อยู่ได้ทั้งในช่องสี่ช่องอ่ามันมีโน้ตตัวอะไรมันเรียงยังไงเนี่ยบางทีอ่าก็คือมันเรียงยังไงเนี่ยมันเรียงบนเส้นขึ้นลงนะครับอย่างโน้ตในเส้นแรกก็จะ E สลับขึ้นไปบนช่องก็ F ขึ้นไปเส้นก็ G A B ไล่ขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าบางทีจำเป็นตัวอักษรงงเนาะมีสูตรง่ายๆเอาไว้ท่องโน้ตในเส้นกับโน้ตในช่องนะครับบางทีเราจะจำเป็นคำประโยคนี้อ่า every good body does fine นะครับ every good body does fine ก็มาจาก E G B D F นั่นเอง ถ้าสมมุติเราเจอโน้ตที่อยู่ในเส้นที่สาม เราก็อาจจะอ่านว่า every good body อ่ะเราก็รู้แล้วว่าโน้ตบนบรรทัดนี้ก็คือโน้ตตัว B นั่นเองนะครับอ่ะไม่พอมีในช่องด้วยอ่ะในช่องมีโน้ตอะไรบ้าง F A C แล้วก็ E เนาะเราก็อ่านมันตรงๆเลยว่า face นะครับวิธีจำโน้ตสี่ตัวในช่องง่ายๆ face นะครับ F A C แล้วก็ E อ่าสมมติถ้ามีโน้ตโผล่มาในช่องที่สองนี้ เราก็จะรู้เลยว่ามันคือโน้ตตัว A นั่นเอง เราก็เล่นตัว A บนเปียโนอะไรอย่างนี้อ่าถัดมาดูซ้ายมือนะ
ครับ ของมือซ้ายครับ โอเค
อ่าของมือซ้ายนะครับ บรรทัดล่างนี้เราก็จะใช้ประโยคคล้ายๆกัน เขาจะอ่านว่า good boys do fine always นะครับ G B D F A อ่าวิธีจำจะคล้ายๆกัน ของข้างบนจะเป็น every good body does fine ใช่ไหม ข้างล่างจะเป็น good boys do fine always อ่า เด็กๆที่ดีนะทำอ่าทำทำตัวดีนะ <laughs> อ่าแปลว่าเป็นภาษาไทยแล้วแปลกๆอ่าพอเป็นโน้ตในช่องของบรรทัดล่างก็จะอ่านว่า all cows eat grass นะครับวัวทุกตัวกินหญ้านะเออแน่นอน all cows eat grass A C E G นั่นเอง วิธีจำง่ายๆครับอ่าลองไปฝึกจำกันดู
อ่าโอเคครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ขอให้ทุกๆวันเป็นวันแห่งการเรียนรู้นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มาครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย.